สวัสดีครับ FC ที่เคารพรักทุกท่าน FC ครับ หนึ่งมีนาตำไทย โค้งสุดท้าย คัดมาให้แล้ว FC ครับ ก่อนอื่นเลยไปดูคำเตือนก่อนครับ FC ครับคำเตือน ทางช่อง มะยมแดงนำโชค ทำคลิปสั้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ให้ซื้อสลากถูกกฎหมายเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ FC ครับ ผมจะมีสูตรอยู่หนึ่งสูตรที่ผมแบ่งปันให้ FC ประจำนะครับ นี่ครับสูตรนี้ครับ FC ครับ สูตรนี้สถิติ สิบเก้า งวด ผิดเพียงสี่งวดครับ งวดที่ผ่านมาได้ศูนย์กับสอง สูตรนี้เป็นสูตรสองตัวมาตัว ได้ศูนย์กับสอง ผมเลือกให้ FC ศูนย์นะครับ FC ครับ งวดที่ผ่านมานะ แต่ผมจับคู่ให้ไม่ถูกครับ งวดนี้ได้เจ็ดกับแปดครับ FC ครับ ได้เจ็ดกับแปดนะครับ FC ท่านใดชอบอะไรก็เอาไปจับได้นะครับ ส่วนผมชอบเจ็ดครับ FC ครับ ชอบเลขเจ็ดครับ ชอบมากคือเจ็ดเก้าครับ FC ครับ FC ครับ ถ้าท่านเห็นคลิปนี้แล้ว กดไลค์ กดแชร์ หรือว่ากดติดตาม หรือกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่อง FC ครับ ท่านอยากรับชมคลิปใหม่ๆช่างท่านกดกระดิ่งไว้เลยนะครับ FC ครับ ขอบคุณมากครับ ที่ท่านรับชมคลิป ที่ท่านที่ท่านแชร์คลิปขอบคุณมากครับ FC ครับ มะยมแดงนำโชค ตัวจริง เสียงจริง ไม่มีห้อง ไม่มีกลุ่ม ไม่มีไลน์ ไม่เล่น Messenger นะครับ และก็ไม่รับน้ำใจครับ FC ครับ ถ้าท่านเห็นคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ FC ครับ กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยครับว่า คนแบบนี้ ยังมีอยู่จริงครับ ไม่รับน้ำใจแบ่งปันให้รับชมฟรีๆยังมีจริงครับ ยังมีครับ มะยมแดงนำโชคนี่เลยครับ FC ครับ เจ้าอื่นหรืออาจารย์ท่านอื่นก็อาจจะมีนะครับ FC ครับ แต่ทุกครั้งที่ท่านเคยเห็น เห็นแต่มีให้กดเข้ากลุ่ม กดสมัคร ลิงก์สมัครนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับ แต่สำหรับมะยมแดงนำโชค เพียงท่านติดตาม ท่านก็จะได้รับความสุขความบันเทิงจากช่องทุกๆวันนะครับ FC ครับ แนวทางทุกแนวทาง ทำขึ้นมา เพื่อ แบ่งปันให้รับชม ฟรีๆไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นครับ ขอบคุณมากครับท่านที่ติดตามแล้วขอบคุณมากครับ ท่านที่ยังไม่ติดตามก็สามารถติดตามได้ครับ มี ช่อง YouTube แล้วก็เพจก็มีนะครับเพจมะยมแดงนำโชคนะครับพี่ซีครับติดตามได้นะครับขอบคุณมากครับขอให้ท่าน มีความสุขและมีโชคในวันที่หนึ่งมีนานะครับ ชอบมากเกียรติเก้าครับพี่ซีครับชอบมากครับ